อย่างแรกในเครื่องแม่เราก็จะกดคลิกขวาที่ This พี ซี แล้วก็เลือก Property จากนั้นกดคำว่า Rename This พี ซี แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้ จากนั้นก็กดคำว่า Change แล้วก็เปลี่ยนเป็นรหัสนักศึกษาของเราแล้วก็ underscore พี ซี หนึ่ง และกดโอเค มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ กด yes แล้วก็กดโอเค แล้วขึ้น restart กด restart แล้วก็ไปทำอีกเครื่องหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องลูกเครื่องที่หนึ่ง อ่ะกดเหมือนกัน ทำแบบเครื่องเมื่อกี้เลยค่ะ This พี ซี คลิกขวา แล้วก็ Property Rename แล้วก็ Change แล้วก็อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น พี ซี สอง นะคะ จากนั้นก็กดแบบเมื่อกี้ค่ะ โอเค แล้วก็ yes แล้วก็ขึ้นโอเคครั้งก็กดโอเคค่ะ แล้วก็ restart แล้วก็ไปทำเครื่องลูก อันนี้เป็นเครื่องลูกเหมือนกันค่ะ แต่เป็นเครื่องลูกเครื่องที่สอง เราทำแบบเมื่อกี้นะคะ แต่เราจะตั้งชื่อเป็นว่า พี ซี สาม นะคะ แล้วก็กลับมาที่เครื่องแม่นะคะ รอบนี้จะมาเปลี่ยนวงแลนกันค่ะ คลิกขวาเมื่อกี้แล้วกดด้านล่างเขา Open อะไรสักอย่าง แล้วก็กดตามในคลิปนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ไอ้ตรงนั้นค่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากดูอะไรข้อมูลแล้วก็กด Detail แต่นี้เราจะเปลี่ยน แล้วกดตรง P อะไรสักอย่างด้านล่าง นี่ค่ะ คืนนี้ก็เลือกอันที่สี่ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไป นี่เราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้นะคะ อ่าแรกลบก่อนตามในคลิปเลยค่ะ ติ๊กด้านบน แล้วก็ติ๊กด้านล่างนั้น มันก็จะล้างหมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็เปลี่ยน อ่ะ เริ่มแรกสองช่องแรกเราพิมพ์เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด ส่วนช่องที่สามเราก็จะพิมพ์เป็นวงแลนที่เราเลือกค่ะ ส่วนช่องสุดท้ายก็จะเป็นเลขเครื่องค่ะ เราจะตั้งเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าวงแลนห้ามซ้ำกับเครื่องอื่นค่ะ ในคลิปนะคะ วงแลนจะตั้งเป็น สองร้อยสอง นะคะ ส่วนช่องที่ สี่ เลขเครื่องเราจะตั้งเป็น สิบสาม นะคะ บรรทัดที่ สอง เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันค่ะ แค่กดคลิก ส่วนบรรทัดที่ สาม นะคะ เราก็ตั้งเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด แล้วก็ วงแลนค่ะ เราเลือกเป็น สองร้อยสอง ก็ตั้งไป แล้วห้องต่อไปก็เป็น สองห้าสี่ ค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ เราจะตั้งตามบรรทัดด้านบนที่เราพิมพ์เมื่อกี้เลยค่ะ ส่วนบรรทัดสุดท้ายเราตั้งเป็น แปด หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ กดโอเคหมดเลย แล้วก็ปิดหมดเลย จากนั้นนะคะ เราจะเข้าไปที่ This พี ซี เพื่อสร้างโฟลเดอร์ใน Drive D นะคะ จากนั้นกดคลิกขวาที่โฟลเดอร์ แล้วก็กดไปที่ Property นะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ Sharing นะคะ จากนั้นเราก็ทำตามคลิปเลยค่ะ ในหน้านี้นะคะ เราจะกดให้มันอยู่ด้านบนให้หมดนะคะ ยกเว้นอันล่างสุดค่ะ เราจะติ๊กเป็นอันด้านล่างนะคะ อันนี้เราจะติ๊กเป็นอันด้านหน้าให้หมดเลยนะคะ แล้วก็กด Apply แล้วก็ค่อยกดโอเคนะคะ อันนี้ก็ Apply แล้วก็โอเคค่ะ ต่อไปก็ทำอันสุดท้ายนะคะ แชร์ เราจะเลือกเป็น everyone นะคะ แล้ว add แล้วก็เปลี่ยนเป็น read write นะคะ แล้วก็แชร์ เครื่องแม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องลูกค่ะ ทำแบบเครื่องเมื่อกี้เลยค่ะ แต่แค่เปลี่ยนเลขเครื่องค่ะ แล้วเราก็จะกดโอเคและปิดทั้งหมดเลยค่ะ ในเครื่องลูกนะคะ เราจะทำแค่นี้ค่ะ ส่วนอีกเครื่องก็จะทำเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องลูกอีกเครื่องหนึ่งนะคะทำแบบเมื่อกี้เลยค่ะ เราก็จะเปลี่ยนแค่เลขเครื่องเหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะเราจะเข้าไปที่ This พี ซี นะคะ แล้วก็พิมพ์ตามนี้นะคะ slash back slash back หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด แล้วก็วงแลนของเรานะคะ ของเราจะเป็น สองร้อยสอง แล้วก็เลขเครื่องเราจะพิมพ์ตามเลขเครื่องของเครื่องแม่นะคะ ก็จะเป็น สิบสาม ค่ะ แล้วก็กด enter เลยค่ะ พอขึ้นหน้านี้นะคะเราก็กดที่โฟลเดอร์ของเรานะคะ คลิกขวานะคะ แล้วก็กดคำว่า Map Network นะคะ จากนั้นกด Finish ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องลูกอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ก็ทำแบบเมื่อกี้เลยค่ะ คลิกขวาที่โฟลเดอร์ แล้วก็กด Map Network นะคะ แล้วก็ Finish แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ